กี่ขวบแล้วคะ เด็กหญิงอะไรนะ
ห้าขวบ
เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงบาวลาสกุลกาจัก
อ่า นี่ค่ะมาให้น้อง TL นี่เค้กน้อง TL นี่เขาเขียนสีฟ้านี่ไง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนเลย เอฟ ซี น้องนุ่นน้องวันนี้น้องนุ่นกะ จะพาทุกคนเนาะไปเซอร์ไพรส์เนาะวันนี้เป็นวันที่ สิบหก ค่ะ ตอนนี้กำลังถ่ายทำเนาะคือวันที่ สิบหก เนาะคลิปนี้น่าจะออกเป็นวันที่ สิบเจ็ด หรือเมื่อไหร่เนาะคนใดมาเบิ่งย้อนหลังกันวันนี้วันที่ สิบหก ค่ะน้องนุ่นกะ มาออกมาคำตะการเนาะวันนี้เป็นวันเกิดน้อง TL ค่ะ วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องเนาะเพราะว่าวันเกิดน้องที่อายุห้าขวบแล้วเนาะเราก็มาซื้อเค้กแล้วก็ซื้อขนมไปให้น้องค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปเนาะนี่เขาซื้อของแล้วแล้วอยู่ข้างหลังค่ะนี่ขนมในตำนานที่น้องซีนุ่นมากแล้วน้องเดียวก็น่าจะมากินเนาะเด็กน้อยสมัยนั้นมากินทุกคนเนาะเดี๋ยวต้องทาเบิ่งทาติดตามเพราะวันนี้เราก็ไม่ได้ไปผู้เดียวเนาะน้องลำดวนก็ไปนำเนาะเป็น น้องเทียวนี่แพงหลายลำดวนนี่แต่ต้องทาติดตามเพราะว่าทำลำดวนตัดคนแล้วตอนนี้ว่าเทียวเห็นจะเป็นเอาเลยเนาะเดี๋ยวต้องทาติดตามค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นขนมในตำนานที่สมัยเด็กน้อยนุ่นนี่มักกินเนาะก็เลยซื้อให้น้องเดียวน่าจะมักแล้วก็ขนมเค้กไปค่ะ นี่วันนี้เรามาเจอกับนี่เลยค่ะ ช่องส้มแบะ Channel ด้วยค่ะ
ส้มแบ้ได้ไหมส้มแบ้ได้
ส้มแบะ
อ่า
ส้มแบะเอาดีกว่าส้มแบะ
อ่า ไปจ้ะ <laughs> จ้าเอ๋ คุณนะสวัสดีค่ะ <laughs> พี่นุ่นซื้อเค้กมาให้ก่อน
นี่ซื้อเค้กมาให้กับขนมค่ะ
เอาไว้เป่าตอนเย็นเด้อ
เอาไว้ตอนเย็นนะ อ่ะ เอามาแม่ขนมด้วยค่ะ
อ่ะรับหน่อย
นี่ค่ะมาให้น้อง TL นี่เค้กน้อง TL นี่เขาเขียนสีฟ้านี่ไง
หนูชอบกินโซโล่
ห้าขวบแล้วใช่ไหมห้าขวบแล้วใช่ไหมคะ เอาไว้ไหนน้องเทียวจะเอาไว้ไหน ในห้องหรือไว้ตรงนี้ เอ๊ะ ที แอล อ๋อ ใครเป่านะ
แม่
อืม
อย่าเหยียบแตกนะไม่หนู
โอ้พี่นุ่นกลัวแตกจะตายลูกโป่ง ไหน ที แอล ชอบสีไหนมากสุด
หนูชอบสีนี้
สีเหลืองเหรอคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย นี่ชุดสีชมพูคิตตี้เลยอืม
เอาไว้เอฟ ซี ส่งมาให้เอา
เออน่ารัก ลำดวนก็มาในจำนวนตัดขนแล้ว ตัดแบบโลนเลย
ไหนเลิกเรียนมาวันนี้หนูไม่ร้อง
อ๋อ เมื่อวานร้องไหม เปิดเทอมวันแรก
เปิดเทอมวันแรกร้องทุกวันแต่วันนี้ไม่ร้อง
ร้องทำไม
มันหนูไม่ร้องแล้ววันนี้
อ๋อ ไม่ร้องแล้วใช่ไหม
ก็
ไม่ได้มาหา ที แอล หลายวันแล้ว ไหนไปดูลำดวนสิ นี่ตอนนี้นะคะก็จะไปเบิ่งลำดวน
เออ แตกใช้หน้าผาก
เพื่อนเยอะไหมไปโรงเรียนเป็นยังไง
เยอะค่ะ
เยอะมากเลยใช่ไหม ไหน ดีนะวันนี้คิตตี้กับแครอทมา ลำดวน ลำดวน ดูตา ไหนให้น้อง ที่จริงมันจะใส่แพมเพิร์สแต่ว่ามันใส่ไม่เป็น ใส่แล้วมันไม่อยู่ นี่ไง
อุ้มหน่อย ลำดวน
หนักนะ
ลำดวน
เออ นี่พี่นุ่นยังไม่ตัดคลิปน้องเทียวกับลำดวนเลยที่ถ่ายด้วยกันเยอะๆ เดี๋ยวพี่นุ่นจะตัด
ยืนยืนยืน
<laughs> เป็นยังไงตัดขนแล้วเหมือนเหมือนเดิมไหม
เหมือน
เหมือนเหรอ กี่ขวบแล้วคะ เด็กหญิงอะไรนะ
ห้าขวบ
เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงบอกอะไรขอบคุณค่ะจับ
อ่าไปเดินไปดู <laughs> ลำดวน อีนางยูฮันลา
เปิดประตูไปหาลำดวนไหมลำดวนร้องไห้
อ่ะเปิด อุ้มไปหาปลาอิ๋วไหมล่ะ เปิดได้ไหม อ่ะ อุ้มไปหาปลาอิ๋ว
มาเยอะ อุ้มมันเยอะ ดีโอ้ยโอ้ยโอ้ย
วันนี้เชิญชวนเพื่อนมาไหม
ชัวร์นะคะ นั่นอุ้มไม่หน่อย
หนักใช่ไหม
ให้ น่าหา
หนักเหรอ
ใส่ไม่ได้หรอกมันกลัวมันไม่เคยใส่
เป็นอย่างคือใช่เหรอ
แจ๊กสิก็ใส่แล้วเอาเอาแค่นี้แหละอย่ากลัวมันเปื้อน
เยี่ยมด่วนที่นั่น ไปขี่จักรยานเล่น
โอ้ยอาบน้ำแล้วได้ล่ะ ดูอะไรคะ มันจะไม่เหงื่อออกเหรอ ขับจักรยานแต่งตัวสวยแล้วนะ หืม ที แอล โอ้ยเด็กโต เดี๋ยวก็ขับจักรยานคันใหญ่แล้วใช่ไหม โอเค พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนใช่ไหม TL นะ
ครับ
หืมตื่นกี่โมงไปโรงเรียน
อย่านอนดึกเด้อ
หืมตื่นกี่โมงไปโรงเรียน ตื่นเช้าไหม เมื่อเช้า
นี่
จะอะไร ตีสี่เหรอ ตื่นตีสี่เหรอ
นกน้อยค่ะ
อ๋อเป็นนกน้อยเหรอ ไม่ใช่นกกระทาแล้วเหรอวันนั้น
นกกระทา
ตัวเดียวกันไหม
ไม่ค่ะ แต่ว่าเขาเป็นนกกระทา
ชื่ออะไรบ้างนะ
ชื่อ
จำได้ยัง
ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้พ่อตั้งชื่อเลย มานี่มานี่
อืม
ต้นมะขามแม่
โอ้ผมว่าขามตรงนี้เหรอ เดี๋ยวมันก็โต
แม่ไม่ได้ปลูกนะมันเกิดขึ้นมาเอง
เออ ใช่ไหม
ใช่ สร้างของเล่นแล้วก็อยู่ตรงนั้น
อืม จะอาบน้ำอีกไหมวันนี้ คนสวยอาบน้ำอีกไหมคะ
ไม่
<laughs> เอาอีกทีพรุ่งนี้เลยใช่ไหม อืม ตรงนี้เอารถไถมาไถแล้วใช่ไหม
ถ่ายแล้ว
ดูอะไรนะ
มะหู
<laughs> มะฮุงเหรอ หมักฮุงมะหุง ไหนมะหุง ใหญ่ยังมะหุง ใครปลูกใครปลูก
ยัง
TL หรือเปล่า
แม่
อ๋อนึกว่าน้อง TL ปลูก โอ้อันนี้เอารถไถมาอันนั้นแล้วใช่ไหม
จ้ะ
นี่ คนสวย TL พาเลาะดูมะหุง แล้วก็มาดูอะไรคะอันนี้
ต้นเชอรี่
เชอร์รี่จริงไหม
ยังแต่มันยังไม่ออกอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ ไม่ใช่เชอร์รี่จริงๆเหรอ
หมากอะไรก็ไม่รู้สีแดงๆมันชอบกินมันเปรี้ยวๆหวานๆนะ
ไปไปดูกบดีกว่า มะม่วงหาวมะนาวโหหรือเปล่า
ไม่ใช่แม่กำลังจะปลูกด
สตรอูเบอรี่เหรอ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่ เชอร์รี่
ไม่ใช่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นหมากอะไร
<laughs> อ่าเหรอ ไปดูกบซีกับกับอะไรนะหอย
มันมีบ่อใหญ่กับบ่อเล็กนะ
จริงเหรอ โอ้บ่อใหญ่ไปได้ไหม
มีบ่อใหม่ มีบ่อใหม่ ไปไม่ได้
ไปดูบ่อเล็กก่อนก็ได้
ไม่ไปไปไม่ได้ค่ะเพราะว่ามีเสาไฟฟ้า
นี่บ่อนี้อ่ะ ไปดูบ่อนี้
ไม่มันมีมดส้มมากัด
อ๋อจริงไหม
เจ็บมาก
กัด TL เหรอ มดส้ม
หนู มันหนูเคยกัดตรงนี้แล้วเจ็บมาก
หนูเคยกัดหรือว่ามดกัดหนู
มดกัดหนูมันกัดตรงนี้คนเจ็บเป็นแผลอยู่
<laughs> อ๋อโอเค โอเค เป็นไงไปโรงเรียน
ดีใจมีเพื่อนเยอะ
ดีใจใช่ไหม ไปเรียนไหนคะ โรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนเทศบาลอำเภอขามตะกร้า
อืม
มีเพื่อนกี่คนในห้องน่ะ
ยี่สิบคน
อืมใครสวยกว่าเพื่อน
<laughs>
ฮะ
โอ้เป่าเก่งแล้ว เอา <laughs> แล้วก็ได้เป่าใหม่นะทีนี้น่ะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะพรุ่งนี้หืม
ไป
ตื่นกี่โมงพรุ่งนี้ เออพรุ่งนี้ตื่นกี่โมง
ห้าโมง
<laughs> อ๋อตื่นห้าโมงเลยเหรอ อ่ะเป่าเป่า เป่าอีกเป่าอีก อืม อืมมีอีกหลายค่ะมื้อนี้ กลัวไหมมันแตกกลัวไหม กลัวไหมกลัวมันแตกไหม
ลืมกดติดตามช่องสีนุ่น Channel ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะ